โอเคครับทุกคนก็ขอกราบสวัสดีทุกคนที่เข้ามาชมคลิปนี้กันด้วยนะครับผมวันนี้ก็จะมาเล่น อาร์ วี เหมือนเดิมนะครับผมเพราะว่าเพราะว่าอะไรหรอเพราะว่าตอนนี้เป็นเวลาตีสองแล้วนะครับผมที่อัดคลิปนี้อยู่พวกเด็กน้อยก็นอนกันไปแล้วนะครับผมก็จะมีแต่ตอนตึงๆเอ้ยจะมีแต่คนตึงๆนะครับผมตอนนี้ โอเคลืมอีกแล้วอยู่กับผมบอสนะครับผมไปเริ่มเลย และวันนี้นะฮะผมมีคอนเทนต์ให้ทุกคนดูอีกแล้ว ซึ่งคอนเทนต์นั้นก็คือ ถ้ามีโอกาสนะฮะผมจะเอาเอลสุไปป่าโชว์ทุกคนกัน มาดูกันว่าคลิปนี้จะเป็นยังไง เจอกันเลย โอเคครับผมตอนนี้ก็ถึงหน้าเลือกตำแหน่งเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมก็กดป่าทันนะฮะ แต่มาดูกันว่า ทีมเราหรือทีมตรงข้ามจะแบนเอลสุ หรือเปล่า
ถึงตาคุณแบนแล้ว
ตามสูตรครับผม แบนแก๊กไว้ก่อน แบนแก๊กแก๊กอย่างเดียวนะเดะลิ้นพันครับโทษที แก๊กอย่างเดียวนะเดะอ่า ช่างแม่งไม่พูดละ เพื่อนเดี๋ยวซิปรูดเดี๋ยวซิปรูดแบนซิปสิ อ่าเพื่อนแบนฟอร์เรนไปไม่เป็นไร
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก จะพากตามทำไมเนี่ย นี่นะฮะเดี๋ยวเราจะเล่นเป็นตัวนี้นะ
ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก
เราจะเอามาป่าให้ดูเพราะปกติเวลาที่ผมเล่นกับเพื่อนผมเนี่ยผมชอบเอาเอลสุมาป่าแล้วส่วนใหญ่ก็อัตราชนะก็ ร้อยนะครับผม โม้ไปก่อนโม้ไปก่อนอ่า
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
ตอนนี้คือโอกาสเรา ได้แล้วแน่นอนเราเราได้เล่นเอลสุเอลสุแล้วแน่นอน เชี่ยวนี้ลิ้นพันใช่ไหมเพราะว่าทีมเรานะฮะ carry เราหยิบแวนไปแล้วฝั่งนู้นหยิบเทลไปแล้วก็ เราได้เล่นเอลสุแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์
ถึงตาคุณเลือกแล้ว
อืมแล้วทีมมันบางจัดนะฮะทุกคน อ่าเพื่อนเราถามไหวเปล่าเหมือนคนล่างสุดจะใจดีโลมให้นะฮะ อันนี้เล่นแทงได้ด้วย ไหวนะฮะโอ้โหสุดยอดไปเลยครับกดไลค์ให้ก่อนอ้าวกดไม่โดนช่างแม่ง เอลสูเอลสู
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
จัดไป โอเค <laughs> ได้เอลสูมาแล้ว เชื่อใจกันเปล่าเจเค พิมพ์ด้วยอยากคุยด้วยอยากคุยด้วย เชื่อใจครับสุดหล่อ
ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก
เอาพิมพ์ส่งไปเอ้ยเชื่อใหญ่ กูพิมพ์เชื่อใหญ่ลิ้นพันไม่พอกูพิมพ์ผิดอีก เซ็งเป็ด อ่าไม่เชื่อป่ะอ่ะเดี๋ยวเราเปิดไมค์หน่อยคนล่างสุดมันเอ้ย
ใช่ไม่เชื่อตรงป่านั่นแหละมาไงในเอลสุ
<laughs> ผมไม่แน่ใจนะครับว่ามันจะได้ยินเสียงที่สกัดพูดหรือเปล่าเพราะว่า
แค่ดาวรถ ปล่อยให้แม่ งไปให้หมด
ผมอะอัดเสียงกับจอแยกกันนะครับเพราะว่าเวลาอัดรวมกันแล้วมันแบบ
เหลืออีกสิบวินาที
เอ่อเรียกว่าไงอะ เสียงเกมมันจะดังแบบว่าดังเกินไปอะไรแบบนี้ครับผมเนี่ยไหวชิวไหวชิว ตอนนี้ก็เออลืมบอกเลยแต่ก็ไม่ต้องบอกหรอกคนดูน่ารู้กันอยู่แล้วแหละว่ามีตัวอะไรบ้าง เดี๋ยวไปเจอกันในเกมเลยนะครับผมว้าไป
You are on the red team.
โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็เริ่มเกมกันไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม
ฝากดูแลป้อมด้วย
แล้วผมจะออกเป็นอ่าดาบฟาร์มเล็กก่อนนะครับแล้วก็ค่อยมาขึ้นเป็นรองเท้าไอตีเร็วนะครับผม
รูไปด้วยกัน
กฎการเล่นเอลสูครับผม เริ่มเกมต้องรีบอัพ skill สองให้ไว
ข้าจะหยุดเหตุการณ์เลวร้ายนี่เอง
ไม่งั้นมันจะเอ่อบวกเออเขาเรียกว่าอะไรมันจะ cooldown ช้านะเพราะว่าตอนเริ่มแรกเราไม่มีลด cooldown เลย ขออนุญาตลดเสียงครับ ขอบคุณครับ โอเคเราก็ฟาร์มก่อนฮะต้นเกมเรา เอ่อต้นเกมเอลสูทำอะไรมากไม่ได้ครับต้องฟาร์มฟาร์มอย่างเดียวเลย
เราทุกคนล้วนมีจุดอ่อน แต่แค่ปกปิดมันเอาไว้
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
แต่เอลสูผมว่าเป็นตัวที่ชามเอ้ยชาม โอ้ย <laughs> ผมว่าเอลสูต้นเกมอ่ะ เอ้ยเอลสูเนี่ยเป็นตัวที่ฟาร์มเร็วพอสมควรนะผมว่าก็เร็วใช้ได้อ่ะ อาสานิทมาช่วยเราฟาร์มครับต้องกดขอบคุณไปก่อน พอแล้ว
วางอาวุธลงซะ
ไอสัตว์ โอ้ยขอโทษครับขอโทษที่พูดคำหยาบครับทุกคน
ไม่มีใครหยุดข้าได้
ทุกคนนี่ผมโชว์ความแม่นไปก่อนเลยหนึ่งสองสาม นี่โดนนะโดนโดนเลเตอร์ข้างหลังนะ โดนจริงเปล่าไม่รู้เผลอไปก่อน โอ้แต่ซานิสมันไม่น่ามาแย่งเราอ่ะตัวยิ่งเกิดช้าๆอยู่
ความทรงจำจะยังคงอยู่ และจะอยู่ตลอดไป
ไม่ต้องมาช่วยฟาร์มก็ได้นะเว้ยถ้าฟาร์มแล้วจะเอา buff กูไปอ่ะ
ได้ทั้งวัน
สกัดเลือด low มากครับผม อยากให้ได้ยินเสียงสกัดมากเลยผมขี้เกียจอัดใหม่อ่ะ แบบว่าอยากเผื่อคอเกมไง อ่ะระวังแถบให้สกัดไปก่อนนะครับตรงนี้ ถ้าได้ยินก็ผมว่าดีนะแต่ถ้าไม่ได้ยินก็ไม่เป็นไร
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
อ่าโดน first blood ไป เลสเตอร์มานะครับผม หนึ่งสองสามโป้ง
โอ้แล้วบนชิวเลย
โดนหนึ่งครับโดนหนึ่งครับแม่นจัด
บนสามนั่นนะ
อ่ะของต่อของต่อเพื่อนเพื่อนอยากตีคองเราก็คองต่ออ่ามันมามันมา เอ้ยมันยังไม่มี ulti ซูม โดน โอ้โหกูยืนจังหวะกูซูมเนี่ยกูยืนแช่ skill เลเตอร์ เดี๋ยวมองเท่งเลย
ซ่อนไปก็เท่านั้น ข้าจะหยุดเหตุการณ์เลวร้ายนี่
ได้ครับได้ของครับ ได้ของครับผมอ่ามันได้มังกรก็แลกๆกันไปเนาะ ที่มันตัวอะไรป่าเอ่ย
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เฮลป่าว่ะเอาว่ะเยสเคตึงจัด ตอนนี้เทลยังอยู่บนฮะจากการอ่านเกมของผมนะครับ
ฝากดู buff ฟ้าศัตรูฝากดู buff ฟ้าศัตรูที
ผมจะวางแถบไว้ตรงนี้แล้วก็นั่นไง
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
มันมันจริงๆมันไม่ได้เดินมากันฟ้านะมันแค่เดินอ้อมมามันจะมาเคลียร์คีปกลางเฉยๆโดนครับ เมดไม่อยู่ครับเก็บเลือดได้
Your tower has been destroyed.
จริงๆก็ไม่ควรเก็บหรอกเผื่อเมดมาแต่ว่าช่างแม่งกูอยากเก็บเลือดกู
An enemy has been defeated.
น้อย หน่อยนี้ก็ไปฟาร์มครับผม
เจ๋งแจ๋ว
เลนบนได้มาหนึ่งครับผม
เราทุกคนล้วนมีจุดอ่อนแต่แค่มันเอาไว้
เราก็ฟาร์มไปครับฟาร์ม
ได้ทั้งวัน
อ่ะขี้เกียจละมา ช่วยบนกัน ไวโอแต
An enemy has been defeated.
ก สวยจัดน้องสาว สวยจริงสวยจริงสวยจัง ละมังสักผ้าอ้ามีแดงด้วย
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ตีได้ตีได้เราเยอะกว่า เล่นดิหูไม่เล่นยืนเอ๋ออีก
An ally has been defeated.
ไม่เห็นเลยสานิตยืนทำอะไรไม่รู้
ซ่อนไปก็เท่านั้น
นี่ฮะจังหวะนี้ฮะ นี่ฮะไม่ถึงครับซูมไม่ถึงเรากะเราต้องเล่นในสุดเราต้องกะระยะซูมไม่ถูกนะครับผมถ้าไม่ถูกนี่จบเลย
ศัตรูหายไปแล้ว
เปิดฟ้า
เฮ้ยมันเห็นเรามันโป๊วะ ถอยเพื่อนถอย
ถอย
เออเพื่อน ต้องถอยถ้าเพื่อนไม่ถอยเพื่อนแตกนะบอกเลยเอ้าป้อมบนแตกตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
ฝากดูแลป้อมด้วย
พูดดีๆด้วยคงไม่ได้สินะ
โอ้โห อยู่ๆป้อมก็แตกแตกตอนไหนก็ไม่รู้
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
เอาแกซานิด
super creep กำลังถูกส่งออกไปฝากดูแลป้อม
ไม่ต้องมาช่วยฟาร์มได้ป่ะกูระแวงไปหมดแล้วเนี่ยมึงพลาดไปทีนึงกูหมดความไว้ใจมึงเลยเนี่ย เฮ้ยทุกคนสังเกตไหมวันนี้เล่นหมพันเยอะชิบหายเลย
ได้ทั้งวัน
อ่าได้ไหมซานิด
An ally has been defeated.
ซานิดได้ ไหม เราไปไม่ทันด้วยเอ้ยกลาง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 
กำลังไป
รวมกลุ่มรวมกลุ่ม
รวมตัว
รวมตัวรวมตัว
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
หูย carry แม่งก็สองเหมือนกันอะ
Your tower has been destroyed.
แล้วกูจะโดนล็อกเนี่ยเราโดดออกมาก่อนเพราะเมื่อกี้ล็อกเราแน่ๆมันมีสามนะฮะ เช็คพุ่มไปก่อนเช็คพุ่มไปก่อน
โจมตี
ซูมโดนครับซูมโดน เนี่ยระยะเนี้ยซูมโดนอีกตัวแน่นอนตัวไหนไม่รู้ครับว่ากันไม่โดนไม่โดน
ป้อมเลนดาร์กของเราถูกโจมตี โจมตีป้อมศัตรูเลย
เม็ดนี้ไม่โดน
เลวร้ายนี่เอง
อ่าได้ไอ้นี่เล็กมาละไอ้กลางกลางกลาง
ศัตรูหายไปแล้ว
เช็คคลิปกลางก่อนครับ ขวาชาลอตมา โดนครับโดนตัวไหนไม่รู้ โดนโดนแน่ จริงๆถ้าไม่ติดว่าแบบว่าเอลสูแม่ง
กำลังไป
ปืนสั้นนะ โดนทุกตัวเนี่ยเนี่ยช็อตเนี้ย
เป้า
เห็นป่ะยังโดนอ่ะ ฟาร์ม อะไร
ระวังพุ่มไม้ด้วย กำลังไป
ชีวิตแลกด้วยชีวิต
กูยังไม่ทันได้ทำอะไรเลย หรือว่ามันบอกให้ผมฟาร์มวะโอเคโอเคฟาร์มก่อนฟาร์มก่อน
ซ่อนไปก็เท่านั้น
รวมตัว
เล็ง
ฟาร์มไปก่อนฟาร์มไปก่อนเดี๋ยวให้รีบเกิด
ได้ทั้งวัน
แต่ผมรู้สึกว่าตอนนี้เกมเรา เกมเราสวยกว่านะรูปเกมเราอะไรแบบเนี้ย
An enemy has been defeated.
เพราะเรามีซานิสมาเนี่ยล้วงด้วยสกัดก็มายืน มายืนได้อะก็มาช่วยยืนได้อะ
เปิดฟ้า
ทีมมันไม่มีมีชาลอตไม่ใช่ว่าจะยืนจะยืนดีชาลอต
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ซูมโดนด้วย ทีมมันก็ไม่มีตัวล้วงเหมือนกันชาลอตก็ไม่ได้ล้วงไอ้นี่ขนาดนั้น
ความทรงจำจะยังคงอยู่และจะอยู่ตลอดไป
สอง carry รีบฟาร์ม สอง carry รีบฟาร์ม มันบอกให้เรารีบฟาร์มใช่ไหม ผมเข้าใจถูกใช่ไหมทุกคน
โจมตีป้อมศัตรูเลย
รู้แล้ว
ไปก็เท่านั้น
โอ้โห
An enemy has been defeated.
สั่งจังเลย
An ally has been defeated.
ไวโอมาผมดวลไวโอโชว์
An been defeated.
เย็ดแม่ง warp ใส่ผมแม่ง warp ใส่ ผม
Your team has destroyed a
แม่ง warp ใส่
โจมตีแยก
tower.
buff ฟ้าศัตรูเลย
ผม อยู่งี้มันอยู่งี้ แม่ง warp ใส่แม่ง warp ใส่ ผมรู้ยังไงไวโอก็ต้องหนีอยู่แล้วเพราะตอนที่มันเคลียร์ creep เมื่อกี้ ผมแม่งสาดทุก skill เลยกะโดนผมด้วยไงแต่ creep เราเยอะจัดมันหนาไงมันเลย skill มันเลยไม่ถึง ผมก็เลยเดี๋ยวโชว์หน่อยละกัน
Your team has destroyed a tower.
นี่ไวโอมาอีกไวโอมาอีก ซูมซูมโดนไวโอ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
โดน creep ว่ะ นี่โดนไวโอแน่ไหมเนี่ยโดนไวโอแน่
Your tower has been destroyed.
แม่งเดินมาข้างหน้าไหมวะไม่ถอยหลังไปวะ ตอนนี้ mage มันกำลังขึ้นมาฮะ
ถอย
เออรู้แล้วเห็นอยู่
An enemy has been defeated.
เดี๋ยวมันจะโยน ulti ใส่เราแน่ถ้าเราไม่ถอย เราเราชิงก่อนเราชิงก่อนเลย มันเดินเร็วจัง มังกรเพื่อนมังกร
โจมตีอาบิระวังพุ่มไม้ด้วย
มังกรมังกรมังกร เอ้ย bro มังกร
ความ ทรงจำจะยังคงอยู่
Your team has destroyed a tower.
และจะอยู่
เอ้ย bro what are you doing
โจมตี Dark Slayer
I บอกให้ you มาตีมังกร ทำไม you ไม่มา
โจมตี Dark Slayer ฝากดู buff ฟ้าให้ที
เออเออเอาติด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  ผมรำคาญนี่แพนด้ามากเลยแบบไอ้ลูกสมุนมันอะ
โจมตี Dark Slayer
แม่งแบบแม่งน่ารำคาญจริง
ดีมาก
ไว้เพื่อปกป้อง
ตอนนี้ก็ได้ไอ้นี่ใหญ่มาแล้วเดี๋ยวเราขึ้นเป็นนี่เลย ทารอน
Ultimate.
จริงๆผมไปแอบบนนะเกมจบเลยนะ
An ally has been defeated. Double kill.
เจ๋งแจ๋วพุ่มไม้ด้วย
นี่เดี๋ยวเราบอกเพื่อนก่อน บวกไป
Shut down.
ดันเอง
Nice assisting. Dragon and Slayer have
ต้องต้องแบบว่าไม่ให้มันกลับอะทุกคน
ซ่อนไปก็เท่านั้น
อันนี้รู้สึกเหมือนอเลสเตอร์มันใกล้ละ
พูดดีๆด้วยคงไม่ได้
ไอ อะไรวะชาลอตมันก็จะเกิด
ระวังพุ่มไม้ด้วย
เปิดฟ้า
นี่ไวเลตไวเลตเลือด low จัดไวเลตเลือด low จัด โอ้โหแม่งรับแทนเพื่อนว่ะแม่งรับเพื่อนจัด เรียนช่างมะเนี่ย เรียนช่างวะเนี่ยรักเพื่อนฝูงดีจังเลยชาลอตมาว่ะชาลอต เจาะอุ้ยโอ้โหพลาดพลาดเป้าพลาดเป้า
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
สวยสวยเอ้าเทลอยู่นี่เหรอ
You have defeated an
นึกว่านี่ลูกสมุนมันอะ
ซ่อนไปก็
เออ
You have been defeated.
เอ้าไม่แน่นตีไปแล้วเหรอ
Enemy has been defeated.
ขอโทษด้วยเราพลาดเอง โอ้โหแม่ง เอาสานิทยังไงนะ carry สองลุมซอยกันอยู่ยังไงยังไง skill หนึ่งมายังไงทันไหมเอ่ยไวโอกิ้ง เอ้ยโอ้โหดวงแข็งจัดอือหือ
Enemy ultimate.
อือ สุดท้ายก็ตายนี่หว่า แต่ไม่เป็นไรเพื่อนนายหนีมาได้ขนาดนี้นายแม่งเจ๋งแจ๋ว เจ๋งแจ๋ว เฮ้ยกลางยังไงเนี่ยสกัดมาทันไหมมันแตกอยู่แล้วแหละ
คำสัญญาจะคงอยู่
Your tower has been destroyed.
ไม่ทันหรอก โอ้ยแต่คีย์บนเราสูงจัดอะโอ้โหใครทำวะป่าแม่งเดินเกมดีเดินเกมดี
เปิดฟ้า
มันไม่เห็นผมจริงเหรอวะตะเกียมันยืนตีแบบ แบบไม่เห็นจริงๆอะ ของยังอยู่เดี๋ยวมันมาคองชัวร์มันมาคองชัวร์ แต่ผมก็จะตีเห็นป่ะเห็นป่ะมาคองชัวร์ เล็กตีรอนี่นี่มันอยู่ตรงนี้มันอยู่แถวๆนี้มันอยู่แถวๆนี้ โดนโดนผมบอกแล้วผมแม่นผมบอกแล้วผมแม่น โดนไม่โดนว่ะ เลิกซูมเลิกซูม
การเลวร้ายนี่เอง
Enemy has been defeated.
เอ้า เอ้า ทำไมอีแพนด้ามาตีผมอะ
You have been defeated. Shut down.
ผมไม่ได้ฆ่าเจ้าแม่มันตายนะมันชื่ออะไรวะตัวเนี้ย
Been defeated.
อีชาเหรอ ลืมเฉย ผมไม่ได้ฆ่าแม่มันตายนะเว้ยแบบไอ้ไม่ใช่แม่มันตายแบบนั้นดิแบบ ตัวแม่มันอะเออผมไม่ได้ฆ่าด้วยทำไมมันตีผมวะ กลายเป็นอีชาได้คิวผมไปซะงั้นอะ
Team has destroyed a tower.
เฮลยืนซอยยิกยิก
Your team has destroyed a tower.
ยิกยิกยิกไม่ ได้ เออนี่ทุกคนผมมีเพลงมาร้องให้ฟังได้แค่ทำนองนะผมไม่รู้มีลิขสิทธิ์เปล่าผมจะร้องให้ฟังผมชอบมากเลย ตึ๊ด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 
คำสัญญาจะคงอยู่ตลอดไป
เพลงของยังกูนะผมชอบจัดเลย
An ally has been defeated.
เดี๋ยวเร็วๆนี้นะครับผมจะปล่อยเพลงใหม่เนาะ อยากให้ทุกคนมาฟังกันนะเพลงนี้ผมรู้สึกว่าแม่งดีมากอะ
ได้ทั้งวัน
แบบว่าโหเนื้อเพลงแม่งได้จริงทุกคน ทุกคนต้องฟังอะเพลงนี้ผมขอร้องล่ะทุกคนต้องฟังจริงๆเหมือนรู้สึกว่าที่ผ่านมายังไม่ได้พูดขอบคุณนะอ่ะก็ขอขอบคุณก่อนนะครับผมสำหรับเพลงไม่ไปไหนจากใจฉันนะฮะ นะฮะ
แลกด้วยชีวิต
ก็ขอขอบคุณนะฮะที่ทุกคนที่เข้ามาฟังเพลงไม่ไปไหนจากใจฉันนะครับผม ตอนนี้ก็พันกว่าวิวแล้ว นะฮะเวลาหนึ่งเดือน พันกว่าวิวขอบคุณทุกคนมาก
และจะอยู่ตลอด
เอ่อไอเพลงนะฮะ พันกว่าวิวภายในหนึ่งเดือนส่วนไอคลิปที่เล่นแวนป่า จะพันวิวภายในสิบวัน จะรู้อะไร ทุกคนชอบปั่นๆก็ไม่บอกกัน
Enemy.
โอ้ยผมแรงผมแรงอีชาไม่กลับอีชาตาย เกือบแตกอีชาเกือบแตก อุ้ยแม่งพัดเป้าแต่แต่อยู่แต่อยู่ เฮ้ยทำไมมันไม่เดินวะอยู่ๆมันจะอยู่ก็อยู่อย่างนี้ไม่ได้นะเว้ยเสียมารยาท
สลับไปก็เท่านั้น
เคลียร์ creep เลน Dark ที
มีตัวอยู่ปะมีตัวอยู่ปะ
เล็งยิง
แต่ไปเติมเลือดกันหมดนะครับผมอ่ะยังอยู่เนี่ย
Your tower has been destroyed.
เจอ ไหมอ่านเกมพลาดอ่านเกมพลาด รัตยาเดี๋ยวนายก็ตายหรอกเพื่อน
พูดดีๆด้วยคงไม่ได้สินะ
อุ้ยเกือบแตกเกือบแตก มานี่ โอ้โหไม่ใช่มึง
Been defeated.
โอ้ขออภัยสำหรับ
ขอโทษด้วย
คำไม่เรียบด้วยนะครับผม
ใจเย็นๆ เราชนะได้นะ
เฮ้ย คำอะไรวะคำไม่เรียบ คำหยาบ ก็คนเดียวเหงาๆไปนะครับผม ก็ไม่มีใครตบมุกด้วย เล่นคนเดียวแห้งๆเลย แบบว่า แดดเปรี้ยงๆอ่ะ เฮ้ยทำไมแดดเปรี้ยงอ่ะแห้งๆไง เฮ้ย เล่นเองช็อตเองฮะโอ้โหกลางนัวมาก
An ally has been defeated.
เชี่ยนาตยาอย่างแรง
An enemy has been defeated.
อุ้ยแวนฟิกตามด้วยแวนแม่งไม่ยอมคนแวนแม่งไม่ยอมคน เชี่ยนาตยาแรงจัด
An enemy has been defeated. Your team has destroyed a tower.
คลิปนี้จะไม่เกินสิบห้านาทีครับสัญญา
สัญญาจะคงอยู่ตลอดไป
ถ้ามันได้ของแต่เมื่อไหร่เราไปเคลียร์ล่างก่อนแล้วกัน
เคลียร์ creep เลนมังกรที
แล้วมันไม่ปล่อยคองเหรอหรือมันปล่อยมาแล้วแล้วคองมันตายไปแล้ววะ
เคลียร์ creep เลนมังกรที
โอเคเคลียร์ฮะเคลียร์ฮะ ตอนนี้เรารวยจัด
เราทุกคนล้วนมีจุดอ่อนแต่แค่ปกปิดมันเอาไว้
ผมว่าเราผมอยู่อันดับสองอ่ะ นี่ไง แม่งเอ้ยอ่านเกมขาดจัดเลยใครวะเนี่ย จริงๆถ้าไม่ติดว่าแบบว่าผม
ได้ทั้งวัน
ผมหาที่แบบว่าสมัครไม่เป็นเนี่ย
เปิดฟ้า
ผมไปจะแบบว่าจะไปแข่งอะนะ นี่กูพูดอะไรวะพูดแปลกๆเดี๋ยวก็ช่างมันเถอะครับ
รวมตัว
มาดูผมเดินเกมโดยการเล่นเอลสูป่ากันต่อ
รวมตัว
ชีวิตแลกด้วยชีวิต
อุ้ยเทลเทลเทลยังไง เนี่ย ดูดิเสียมารยาทจัดอยู่ๆจะหยุดเดินก็หยุดเดินอะ โหซานิส
An enemy has been defeated.
โหชาลอตแรงจัดอะ อุ้ย
An ally has been defeated.
ดูดเลือดก่อนดูดเลือดก่อน ไม่ถึงฮะระยะนี้ไม่ถึงฮะแต่ระระยะเนี้ยไม่
Ultimate.
ดูดิ จะเดินก็เดินคิดจะหยุดก็หยุดอะไรของแม่งวะ
ยังคงอยู่
ชาลอตแตกชาลอตแตก
และจะอยู่ตลอดไป
You have defeated an enemy.
ได้ป้อมล่างนะครับผม ตอนนี้ไผ่ก็ได้อะเดินมาแตกหมดอะ
สลับไปก็เท่านั้น
An ally has been defeated.
เอาเลสเตอร์ผมว่าแตกชัวร์ เนี่ยเนี่ยจังหวะเดินกลับบ้านอะจังหวะเดินกลับบ้านเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ย
เล็ง
แม่งไม่โดน
ถอย
อยู่ไหนวะอยู่ไหนวะอยู่ไหนวะ
ถอย
เรียบร้อย
Defeated an enemy.
เดี๋ยวเทลเกิดเดี๋ยวเทลเกิดเดี๋ยวเทลจะเดินมาตรงนี้เทลจะเดินมาตรงนี้ชัวร์ตรงนี้แหละ แม่งพลาดหน่อย ผมเปิดเทลก่อนนะผมเปิดเทลโอ้โหเทล
Defeated.
อยู่เคียงข้างเจ้า
เทล เทล
Dark Slayer ยังไม่เกิด
อะไรวะ เงินก็นำกูฆ่าเทลไม่ตาย อ๋อไม่ใช่ skill นี่เราตีสดนี่เออเราต้องคิดงี้ เมื่อกี้จริงๆผมหายตัวผมซูมคืนก่อนเนี่ยเทลแตกชัวร์ การันตี โหเกมแม่งจะจบอยู่แล้วอ่ะ ถ้าตะกี้มีเพื่อนๆนะเพื่อนๆไม่ถอยนะผมเก็บหมดอะจริง ขี้หมอจัด ดักแล้วดักแล้วยังไงแหวนเปิดแล้วฮะ ตามนิดบ่นในใจมึงจะเปิดทำไมเนี่ยกูดักอยู่ มันเห็นปะวะแหวนก็ยืนอยู่อย่างนี้แต่แม่งเช็คพุ่ม
An ally has been
ผมบอกแล้วแหวนแม่งไม่น่าเปิด
An ally has been
จริงนะเว้ยแหวนแม่งไม่น่าเปิดจริง
Enemy has been
เกมมันจะพีคก็ตรงนี้แหละ
ผมให้
Double kill.
ให้ฟ้านาตยาไปแล้วกัน
Nice assisting.
เมื่อช็อตตะกี้ถ้าแหวนไม่เปิดนะอย่างน้อยผมว่ารอดอะอะ
สร้างไปก็เท่านั้น
คลิปล่างเราสูงเอ้ยผมว่าผมว่าผมว่ามันอยู่แถวเนี้ย
โจมตี Dark Slayer
ข้าจะหยุดเหตุการณ์เลวร้ายนี่เอง
ต้องมีตัวอยู่แถวเนี้ย ที่ผมกด skill ค้างไว้ไม่ใช่อะไรผมจะวาง trap ผมหาจุดอยู่ ตรงนี้ต้องค่อยๆกระดึบละ แล้วผมก็วาง trap ตรงนี้ต่อ
สร้างไปก็เท่านั้น
แล้วมันจะไม่เห็นผมเว้ย นี่เดี๋ยวไอโอมาเก็บ trap
พูดดีๆด้วยคงไม่ได้
แตก ผมบอกแล้วผมอ่านเกมขาดผมอ่านเกมขาด โอ้โหเฮียตึงว่ะ ตึงจัดตึงจัด แตกนะแตกนะแตกนะ โดนโอ้โหครึ่งหลอด เล่นปะล่ะ เล่นปะล่ะ
ระวัง
อือหือแม่งเยอะแม่งเยอะ เราไม่มีเพื่อนด้วยไงตะเกียช็อตตะเกียเอ้าเฮียติดคือ
ถอย
ถอยอยู่เพื่อนถอยอยู่ถอยอยู่
ถอย
โหแม่งฟิกตามกันเป็นระนาวเลยผมเห็นอยู่ ผมไม่อยากดูดเลือดด้วย วางแท็บผมวางแท็บ นี่ไง นี่ไงโอ้ยไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึง แต่เดี๋ยวมันอ้อมแน่มันอ้อมแน่
ระวังพุ่มไม้ด้วย
ผมดักรอผมดักรอเดี๋ยวมันอ้อมแน่
ระวัง Dark Slayer
ตายก็ยอมอะอะ เอาไม่ไปนู่นน่ะ เชี่ย อ่านเกมพลาดอ่านเกมพลาดโอ้มีสกัดอยู่อู้ไม่รอหรอกรอกูกราบตีนเลยเอา
Onslaught.
เราทุกคนล้วนมีจุดอ่อน
อีเหี้ยดักหน้าดักหลังก็รอดนะ
Has been defeated.
แต่เชิงเชิงมันหนาอยู่มันก็ มาได้ถึงตรงนั้นอะข้ามฟากอะเนี่ยเดินอะ
รวมตัว รวมตัว
เอาไว้เลยเก็บแท็บไปละ
โจมตี Dark Slayer
นี่อยู่ตรงนี้แหละอยู่ตรงนี้แหละอยู่ตรงนี้แหละ
เล็งยิง
ผมคิดเยอะไปเปล่าวะ เอ้ยเห็นเห็นผมได้ไง มาดิมาดิชาลอตมาดิ มาดิเออ
Enemy has been defeated.
ไปโอโดน
ไว้เพื่อปกป้อง
โดนจริงโดนจริง ครึ่งหลอดต้องมีอะไรเงี้ย เกมนี้ตึงเกมนี้ตึง
เปิดฟ้า
เกมนี้ตึงเกมนี้ตึงเกมนี้ตึงเกมโอ้โหโดนแม่งกิ้งมาหาทุกคน เดี๋ยวว่าไบโอคาบอนั่นไง
Bloodbath. Ultimate. Shut down.
ไอ้เหี้ยมาจากไหนเนี่ย โหนึกว่าจะได้จบง่ายๆอ่าจบแล้วจบแล้วจบแล้วโอเคนี้จบจริงจบจริงจบเจ้าไม่เราหรือทุกคน เชี่ยเกมนี้แม่งง่ายจัด ไปวะตึงไว้ก็ไหวสู่ป่าเนี่ย โอ้โหขนาดกดกดคนเดียวนะเนี่ยแบบว่า ถ้าจะแบบว่าถ้าเสียดาวก็คือโดนด่ายับอะ นาตยา เอ็ม วี พี โอ้โหเกมนี้เขาแรงจริงเขาแบบสุดยอดอะ ก็โอเคครับคนเอ้ยโอเคครับคนโอเคครับทุกคนสำหรับเกมนี้ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ ฝากกดทุกอย่างที่กดได้ด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น like subscribe share ฝากทุกคนกดติดตามกดทุกอย่างนะครับผมยกเว้น dislike แล้วก็รายงานให้ช่องมันปลิว สำหรับวันนี้ก็ ฝากไปก่อนเอ้ยลาไปก่อน สวัสดีครับ ให้เรื่องราวมันจบลงตรงนี้